สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวการใช้น้ำยา KOC 300 นะครับ ครับผมของแบรนด์ Kernik นะครับผม ตัวนี้คือคราบสนิมที่เกิดจาก ผมเอาโครงตะแกรงนี้ไปเชื่อมเพราะมันหักเชื่อมพอเชื่อมเสร็จ ตรงที่มันไม่ได้ชุบโครเมียมนะครับ มันก็จะเกิดเป็นคราบสนิม นะฮะ นี่คราบสนิมนี่ที่ชุบโครเมียมก็จะเป็นอย่างนี้ พอเชื่อมมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาใช้น้ำยา KOC 300 ดูนะครับว่าสนิมจะออกมากน้อยเพียงใดครับผม นี่ความง่ายของน้ำยา ระบีบมันจะเป็นเจล มันเกาะมันก็จะไม่ไหลลื่นไปตรงอื่นมาก ครับผมแล้วเราก็แต้ม ใช้มือแต้มวนๆจุดเล็กๆอย่างเงี้ยครับเราค่อยๆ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  เติมน้ำยานิดนึง ถ้ามันแห้งไป ครับ พอเติมเสร็จแล้วก็ ค่อยๆแต้มค่อยๆแต้ม ค่อยๆแตะมันนะครับแตะมันให้น้ำยามัน ลงเข้าไปใน ซึมเข้าไปในเนื้อ ของคราบสนิมที่มันเกาะปกคลุมอยู่ ครับผมก็เช็ดออก นี่ครับ นะครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะเช็ดออกได้อีกเยอะอันนี้ก็คือสนิมเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่คือสนิม จะเห็นว่า พอจะเห็นไหมครับ ตรงจุดนี้ กับจุดนี้ สนิม หายออกไปอย่างชัดเจนเลยครับ ครับผม ผมก็ขอจบรีวิวกัน ของตัวน้ำยา KOC 300 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ